อ่า สวัสดีครับสวัสดีพบกับรายการของพี่โอเว่นกับเกม Minecraft กับคลิปรองสุดท้ายก่อนที่จะจบซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรศูนย์ศูนย์ศูนย์โอ้ยพี่โอเว่นอยู่กับบ้านหลังหลังในล่าสุดนี่ไงหลังเดิมอู้มีสหายร่วมรบด้วย เฮ้ยโอ้โหแล้วบ้านกูกูปลูกนิดเดียวทำไมอยู่ดีเติบโตได้ขนาดนี้เบอร์รี่อกแล้วมีมันฝรั่งซะด้วยนี่ข้างนอกใครเนี่ยอุ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวอุ่นๆด้วยไม่มีใครในเซิร์ฟบ้างโอ้โหแม่งมีแต่ซีอีโอกับใครไม่รู้เพื่อนๆฉันหายไปไหนกันหมดเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะติดตามชมกันดีกว่าคนดู ก่อนดูกดไลค์ก็ติดตามด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกม Minecraft หรือเกมอื่นๆ fan art ก็ส่งด้านล่าง Discord ด้านล่างเลยเข้ามากันเยอะๆเผื่อมีกิจกรรมอะไรให้เล่นในอนาคตด้วยอู้พวกมึงพวกแกคือใครวะไม่รู้จักอ่ะกูกูไม่รู้จักอ่ะกูกู introvert อ่ะกู กูคือใครไม่รู้จักไม่ใช่เพื่อนในสำนักสักคนเลยอ่ะ ตัวอะไรอะนะกลัวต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 ัวประหลาดตัวประหลาด ไปนั่งอยู่ตรงนู้นตัวอะไรอ่ะโอ้ ของกิน อ่า ของกินประจำวันนี้ขอไปรับแป๊บนึงนะเพื่อนๆกูไม่มีฟืนเอาอะไรเป็นฟืนดีเออเอาเอาเอาโฮมจากสำนักโอกิตะไปเผาแอปเปิลเกล็ดน้ำตาลนี่ยังเหลือเยอะเลยนะยังกินไม่หมดเลยวะน่าจะอยู่ได้ยันจบอ่ะเอาไปทักทายเพื่อนๆเลยดีกว่า อ้าวสวัสดีครับสวัสดีคุณ
ว่าไง
นี่จากสำนักไหนครับเนี่ย
กลีบสวรรค์ พวกเรามาจากสำนักกลีบสวรรค์ล่ะ
กลีบสวรรค์ โอ้เคยได้ยินชื่อโอ้แล้วสำนักกลีบสวรรค์มีตัวอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
อีเขาก็เป็นคนนะ
หืม ฉันก็เป็นคนนะ
คนคนเหรอครับ
ใช่ทำไมอ่ะ แต่ยังเป็นตัวอะไร
นี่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 นะ นี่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 
กุ้งยักษ์เหรอ
นี่ นี่นี่นี่อ่ะดูดูครับดูดูดู
What the fuck อ่ะฉันเป็นคนยัง
โอ้โอ้โอ้หายแล้วหายแล้วโอ้ฉันคิดเรื่องเพลินไปหน่อยฉันเห็นปกติแล้วนายตัวใหญ่มากเลยนะ
อ๋อ
เจ้าหมอนี่กินเสาไฟฟ้าเป็นอาหารน่ะ
เป็นแพทย์เหรอแพทย์แพทย์
อืมเขาไม่ใช่หมอน่ะ เป็นบริการดถ้าหากว่าเป็นหมอคนไข้ตายแน่เลย
ว่าแต่มาทำอะไรแถวนี้กันเหรอครับเนี่ยว่าดีกีบสวรรค์อยู่แถวนี้เหรอ
อืมมาโดดซ้อมอ่ะ
โอ้โดดซ้อม
อืม อย่าไปบอกเขาสิ
ใช่ขี้เกียจอ่ะ
<laughs> ไอ้พวกโดดซ้อมเขาไปซ้อมกันหมดเห็นไหมเขาไปซ้อมทำกันซีนกันหมดแล้วจะจบคลิปแล้วพวกกูโดดมา
อ่ะ
ไอ้เจ้าเตี้ยฮัลโหล
ฮัลโหล
อย่าเงียบสิ
ไม่รู้ชื่อเลยเรียกว่าเธอเรียกว่านายแล้วกันนะ
เอ้า อ้าว
นายเธอ
แล้วฉันกดผิดไร
นาย
เห็นว่าเจ้าหมอนี่กำลังตามหาเพื่อนอยู่นะ เพื่อนเขาน่าจะไปซ้อมกันอยู่ละมั้ง
ไม่ได้ซ้อมเลยอาจารย์ตีตุนแน่เลยโดนอาจารย์โอกิตะดุแน่เลยคิดว่าโดดโอกิเต
ไหนทิ้งเพื่อนงี้อ่ะ
โอกิตะกู
อืม
where are you มึงไปไหนกัน มืดไปหมดเลย ไหนก็มากันแล้วเดี๋ยวฉันเอาของฝากกลับไปให้หน่อยละกันนะจากสำนัก
ของฝากอะไรเหรอ
รับละ หึ
ไอ้พวกเอ่อไอ้พวกมันมันฝรั่งที่ปลูกไว้แล้วไม่ได้เก็บเลย
โอ้
เดี๋ยวฉันเก็บไปให้
โอ้
มันฝรั่งเหรอ
ละกัน ใช่แล้วสำนักหมึก
นี่เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะ
หมึก หมึกปากกา <laughs> สำนักหมึกปากกาเขา อ้าว
เจ็บไหมนะเมื่อกี้โดนอะไรนะ
อ๋อหนามไม่ใช่ไม่เป็นไรหนามจากต้นเบอร์รี่
กา กา
ไอ้
ไม่
กา
หึ
มีอสูรบุก มีอสูรบุกในเมืองช่างตีดาบ ตอนนี้อสูรกำลังลุมทำลาย ขอให้นักเรียนทุกคนไปช่วยกันกำจัดโดยด่วน กา กา
อสูรบุกเหรอ
โอ้
อันนั้นบั๊กหรือเปล่าวะกูกูไม่อยากช็อต
กะมาโดดได้ภารกิจแล้ว
feel
แต่ที่ไหนล่ะเนี่ย
เพื่อนๆว่ะไอ้ให้ให้ให้กูเห็นอยู่คนเดียวแล้วกันนะแล้วต้องไปที่ไหนนะ
กาไม่ยอมบอกที่อ่ะ
กาไม่บอกที่แล้วไปฝึกกันหมด
กาไม่ได้บอกที่อ่ะ
เหลือแค่นี้
กา กา เดี๋ยวข้าจะนำทางไปเอง
ตัวอะไรวะ
อันนี้กาอะไรอ่ะ
งั้นก็ตามคุณกาไปกันเถอะ
ตัวอะไรวะนี่อีกา
กาบานายนี่คือกา
กาแหละ
จ้าจะดอบทองไปเอง
พวกเจ้าว่าอะไรข้าหรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวข้าก็ไปนำเลย
ไม่จำเป็น
ตัวอะไรวะ
กาเสียใจนะเนี่ย
นายเป็นกาอะไรอ่ะนายเป็นกาแน่นะ
กาแล้วแหละ
ข้า ฉันเป็นกา ฉันอยู่ตั้งนานแล้ว
เนี่ยคุณกาต้องเก่งมากๆแน่เลยบินได้โดยไม่มีปีก
เฮ้ย
กา กา
ไม่ได้มีแค่กูที่เห็นนี่หว่า
นั่นสิบินได้ยังไงนะ
ตัวกระเปียกเดียวไอ้เหี้ย
ข้าใช้หัวสะบัด
โห
หัวสะบัด
อ้าวไหนบอกไม่มาไงวะไอ้อูด
ระวัง ระวัง แถวนี้มีอสูร ระวังตัวไว้
อูดอูดมาอูดอูดอูดมาแล้วกูจะได้กูจะได้ไม่เหงาโอ้อูดโอ้อูดโอ้อูด
ทีแรกก็มีกาทำไมตอนนี้นำกาแทน
กา
อูดอูดกำลังตามตะโกนหาอูดอูดโอ้อูดโอ้อูดโอ้อูด
อ้า
โอ้ย นี่มันอสูรอะ อสูรตัวเปียกเดียวเอง ต้องไปยุ่งกับมันเหรออูกระบวนท่าของ ของของกีบสวรรค์
มีใครได้บาดเจ็บอะไรไหม
กระบวนท่ากีบสวรรค์ที่ไม่เคยเห็นโอ้ โอ้ยเหี้ยตีหนักๆทั้งนั้นเฮ้ย สบายมาก ไอ้เหี้ยไม่ใช่อาวุธพุ่งใส่
เว้นข้างหลัง
กีบสวรรค์โคตรเท่เลยว่ะแม่งสู้ได้สบายสบายเจอเออเพื่อนๆของใน
ไม่ได้พูดแบบนี้ได้นะ
สังกัดโอกิตาทีนี่แม่ง ข่มเขียวมังกรกลาง
ระวังหลังด้วย
ไง ทำไมมึงอึดจังวะกูเบื่อขี้หน้าไม่มีใคร nerf พวกมึงสักที เฮ้ยคุณคุณอุดอุด
คุณคุณมาสายก็ต้นด้วย
แกมาว่ะ
วันนี้ติดสายไปไหน
เรียกอุดอุดได้หมดเลย เรากำลังจะไปปราบอสูรที่บุกบ้านช่างตีดาบ
ได้รับบาดเจ็บอะไรกันหรือเปล่าน่ะ
อ๋อ อย่างนี้เอง
เออผมสบายดีครับโอ้มันมันพามาทางเนี้ยกูก็ไปทางนี้แล้วกันนะอ่ะมาไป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 
อืม
แมนแมนอีกามาทางนี้กูก็มาทางนี้แหละ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
กา ขอเตือนขอเตือนสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอสูรยักษ์อาศัยอยู่ขอให้ทุกคนก้มหน้าด้วยในระหว่างเดินให้เลี้ยวซ้าย
เราเราต้องชิดซ้ายไหมอะ
อ่ะ กูมีตาทิพย์เว้ยนี่กูมองงี้ได้
เขาบอกว่าเลี้ยวซ้าย
ก็บอกให้เลี้ยวซ้ายไง
เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายอ่ะ
อ่ะ
ซ้ายไหนเราต้องเข้าไหมอะเข้าก็ได้
ข้างในหรือข้างนอก
ไม่รู้อะเข้าเข้ามาแล้วอะแหกกดเดินแหกกลางเลยได้ไหมอะ
น่าจะทาง
โอ้ครับมองมอง
เนี่ย
ว้ายตายแล้ว
ขึ้นนะมองขึ้น
จะทางเนี้ย ไม่มีตัวอะไรครับ
มึง
เอ้า
หืมมีรูซะด้วย
ถูกใช่ไหม <laughs> เอานี่ตัวนั้น
เมื่อไหร่นายชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อโอเว่น
อ๋อโอเว่นนะ
โทษทีแพ้เสียงในหัว
อิเจเวเดอร์โอ้
มันเป็นส่วนตัวอะไรกันที่เราต้องห้ามมอง
ย
ถ้าถ้าข้าเงยหน้าเนี่ย
อสูร
จะรีบไปกันอย่างนั้นเหรอมาสนุกกับข้าหน่อยสิ
เย้ เย้ เอามาเลยโอ๊ต
อ้าว
อันนี้ นี่
อสูรอสูร อสูรตัวตึงอ่ะ
โอ๊ย
<laughs> กูว่ากูเพื่อน เอาไปแดกเฮียโดนทำเพื่อนโดนทำเพื่อนนัก
ที่มันแคบเกินไปสำหรับ
ออกมา
อสูร
การต่อสู้เลย
ลูกน้องของข้า
เอ๊ะ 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 ฟันไงไม่ให้โดนกันเองครับ
น่ารำคาญนะจริง
มึงมึงมึงใครก็ได้เปิดไฟดีครับ ตึงเหรอตึงเหรอนี่กูขำอะไร โดนปั่นคอเรียบร้อย
อ๋อ
เดี๋ยวเหมือนจะไม่ใช่ตัวจริง
ทมทุยทมทุยทมทุย
รู้สึกฉันรู้สึกปวดหูอะ
มันเป็นลูกกระจอกที่มีสมองกันนะเองเว้ย
ทมทุยทมทุยทมทุย
ต่อไปไปข้างหน้าต่อเลยก้าก้าไปข้างหน้าต่อเลยไม่ต้องก้มหน้าแล้ว
รู้สึกปวดหัวแปลก
เฮ้ยจิก
เราต้องไปข้างหน้านะ
กูจิก
กันนาย
จิกยา จิกยาขอยาหน่อยนะครับ
อันนั้นอะไรอ่ะ
เหมือนป้ายหนึ่ง
เออเพื่อนเริ่มลบเพื่อนเริ่มลบนี่ทหารที่
ป้ายอะไร
มันคือป้าย
เกณฑ์มา คือมึงอู้อู้ฝึกเพื่อมาปราบอสูรเหรอ มังกรอันนั้น
อ้อมันน่าจะเป็นทางอะ
อืม ทำไมที่นี่คุ้นๆจังเลย
ที่นี่บูชาเทพเจ้าสายฟ้า
นั่นเทพเจ้าใส่
เทพเจ้าสายฟ้าน่ะ
เทพองค์ใด
อะไรจริงงั้นเหรอ
อ่ะ ทำไมเทพเจ้าสายฟ้ามาอยู่ภูเขาอย่างเงี้ย
เทพเจ้าสายฟ้านะ แต่นี่อะไร
พวกกูมา
มังกร
พวกกูมาใช้ที่พื้นที่ใครเขาเนี่ยอย่าทำลายตัวนั้น
มังกร
ถูกเยี่ยวมังกรพวกนั้น ลุยมาเลยอสูรจัดการเฮ้ยเจ้านายสั่งมาสกัดไอ้พวกนี้ไว้ นี่ครับ
อืม
โอ้ นี่ดาบใครเนี่ย
เดินทางแบบแบบนี้มันไม่เหงาบ้างหรอ มีแต่พูดกับอสูรแบบเนี้ยมันไม่มีใครพูดมันเหงาจะตายอ่ะ
และ
อ๋อ
จิตโอ้
อย่าพูด
อะไรอ่ะ
พูดแล้วอย่ามัน
ฟ้าผ่านะ
เราต้องฟังเสียงอสูรด้วยดักไซเปิดดักไซ
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะเป็นเขตเกี่ยวกับสายฟ้าก็เลยมีเสียงฟ้าผ่าตลอดเวลา
อืม
โอ
เอาเหี้ยนี่หลุม้กี่หลุมก็ตกทุกหลุมเลยเว้ยชีวิตมันเตี้ยหรือว่าอะไรกันนะ
แกแกมันเตี้ย
อ้าวก็แล้วแต่
นี่เรากลับมาหมู่บ้านเดิมของเราแล้วนี่
หมู่บ้านคนคน
หมู่บ้านเดิมของเราไง
อ่า
แดกเลยขนมปังข้างทาง มันทำให้เราช้ามึงวิ่งไปเลยไอ้พวกนี้มันเกิดจากดินทั้งนั้นไอ้อสูรพวกเนี้ย โอ้ ทักษะการป้องกันตัว
ตึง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 
ไหนวะบ้านช่างตีดาบ
โอเค
รู้สึกไกลมากเลย
<laughs> ย่าง ย่างทิ้งไว
เจ้านายจะย่างเมล็ดฟักทองเหรอ
้
กากา
ตัวทางซ้าย
ทางนี้เป็นทางที่ผิดข้าเพิ่งวินมาถึงพวกเจ้ามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถ้าเกิดท่านให้พวกข้าไปเองและหมู่บ้านช่างตีดาบเกิดอันตรายขึ้นมา
วาร์ปมาถูกแล้วแต่วิ่งย้อนสอนเหรอ
กาอย่างเจ้าก็อาจจะถูกตัดคอและกลายเป็นกาย่างในอีกไม่ช้าก็ได้นะ
กาไม่จริงกากา
เยี่ยโอ้โทษทีโทษทีโทษที
โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นๆนะจัดนาอย่าเพิ่งไปใช้อะไรมากเดี๋ยวโดนเพื่อนกันเอง
ฉันสับฉันสับสนกระบวนท่าอีกแล้วแกไม่ทำฉันเสียเวลาชะมัด
เพราะมันจะทำให้เราเสียเวลา
เว้นหลบไปอะ
โอ
ข้าจะให้ดูบ้าน้อัศวินกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด
ระวังฟ้าผ่าด้วยนะอสูรตัวนี้ได้ข่าวว่าใช้ไฟฟ้าด้วยล่ะ
งานกวาดกวาดต้องให้ต้องให้นักปราบคนนั้นแม่งแม่งแกว่งทีแม่งโอเอลอีรอบตัวกวาดแล้วกวาดแล้วกวาดให้หมดแล้ว
เอ๊ะมันจะใช้ไฟฟ้าแข่งกับข้าเหรอ
เออ
โอเคไม่ใช่แล้วนั่น
ย่า ทำอะไรก็ไม่ได้หรอก อ่าฉันจำทางได้
ที่ไหน อันนี้นี่นี่ตรงนี้ตรง
ฉันฉันจำได้แล้ว
ก
นี้ตรงนี้
ฉันรู้แล้ว
า กา
ตรงนี้ตรงนี้เอง
หยุดก่อน
เอ๋
เจ้าจะมาตอกข้าทำไมเนี่ยฮะ
นั่น
<laughs>
หยุดก่อนต่อจากนี้เป็นศึกที่อสูรเรียกตัวศึกนี้อสูรเรียกโอเว่นให้ไปต่อสู้ตัวต่อตัว
ไหนยังเพิ่งตกกา
ทำไมต้องเป็นกูอะ
ถ้าหากว่าไม่ไปตัวตัวแล้วก็อสูรตัวนี้จะไม่ถูกบั่นคอเพราะเป็นมนต์อสูรโลหิตเพราะฉะนั้นแล้วพวกเจ้าที่อยู่ในที่นี้ที่ยังเหลืออยู่ ช่วยดูแลโอเว่น ระหว่างต่อสู้ด้วยตัวต่อตัวทีนะที่นี่มีอสูรอยู่รอบเต็มไปหมดเลยมันเป็นมนต์อสูรโลหิตถ้าหากทุกคนลุมมันมันจะไม่ถูกสะบั้นคอเข้าใจไหม
เจ้าแน่ใจเหรือเป็นงั้นอ่ะ มันอาจเป็นกลลวงก็ได้นะ
ใช่แล้ว มันไม่ใช่กลลวงเพราะท่านเสาหลักสองคนไปช่วยกันตัดคอและตัดไม่ขาดพวกท่านทั้งสี่คนคอยดูแลที่นี่ทีนะส่วนข้าเขาไปนอนจิบชาก่อน
เอาจริงดิ
อีกานอนอีกานอนจิบชาได้ด้วยเหรอ
ตากู
อีกาตัวนี้อยากจะไปซื้อจากสามเพลงมา
กูจะต้องไปคนเดียวแต่กูก็ยังมีแว่น
ไปจากราคา
อย่างน้อยกูก็มีแว่นออฟตัสไปเป็นเพื่อนวะ
นั่นสินะ แถมอู้ด้วย
อ๋อเจ้านายนี่
นี่อะไรอุด
<laughs> นอบตัดเงี้ยเหรอ
ฉันต้องไปคนเดียวแต่ฉันก็มีแว่นออฟตัสนั่นเหรอโอ้แว่น
โอ้ยแว่นนี้เนี่ยใช้โค้ดได้ไหมนี่ฉันตังไม่พอเลยอ่ะ
โค้ดโอเว่นโค้ดโอเว่นใช้ได้เลยกาลดลดร้อยบาท
โอ้ ยโอ้
สะกดดักอยู่
ใช้ได้ลดร้อยบาทงั้นน่าสนใจจริงเลยฉันต้องไปซื้อมาใส่บ้างแล้วเฮ้ยพวกนายทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะแว่นตาออฟตันนะใช้ใช้โค้ดโอเว่นลดราคาด้วยล่ะ
อย่างเหี้ยเลยไม่ขายเขา
มาให้สุดหยุดที่มีม
อุดอุดให้ฉันมาจะได้เข้าไปเป็นเพื่อนอย่างไรก็มีแว่นออฟตัส
โอ้ยงั้นถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องให้อุดอุดแอบก่อนแล้วค่อยไปโจมตีหมอนั่นจากด้านหลังนะ
โอเคฉันพร้อมแล้วไอ้กา
งั้นทุกคนไว้เจอกันพวกนายนายก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
พวกพวกเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเลยโอเว่นส่วนอุดอุดนายไปแอบก่อนละ เดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา
ไปโชคดี
ถ้าฉันตายหาที่ฝังให้ฉันด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ย
มาแล้วงั้นเหรอโอเว่น
จำไว้นะโอเว่น สิ่งที่ทำให้อสูรพ่ายแพ้คือความประมาท เจ้าจงอย่าได้ประมาทโดยเด็ด
ตัวฉันน่ะ ไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะ
<laughs> งั้นก็จงตายไปซะ ข้าจะกระชากหัวแกออกจากบ่าเอง ร่วงลงไปซะโอเว่น
แกนั่นแหละที่จะถูกฉันบั่นคอ
ดูถูกข้ากันเลย
อยู่นี่เว้ย
อ่อนแอชะมัดนี่นะเหรอคนที่จะต่อสู้ ฆ่าน้องข้าได้นะ
เนี่ย
น่าลำบากใจจริงๆ มนุษย์เนี่ยก็เหมือนแม่งกันทุกคนเลย
คมเครี้ยวมังกรคลั่งอะ ถึงเวลาใช้ท่าของเพื่อนรักกูละ
ในมาสูโลหิตไฟฟ้า กำลัง
ความความเร็วอะไรกันนี่ ความเร็วอะไรกันนี่
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ข้าคงต้องเล่นของหนักกับแกแล้วสินะ
ลมหายใจพฤกษา
ปานของแกมันยังกระจอกและช้ามากเกินไป หายไปไหนแล้ววะเนี่ย
ได้
นี่แก คิดว่าฉันเล่นซ่อนแอบด้วยหรือยังไง ไฟฟ้ากำลัง ข้าบอกแล้วว่าจะปานของเจ้า มันยังช้าเกินไป ไม่ใช่ย่อย แต่แกเองก็เคยพ่ายแพ้ให้กับน้องของข้าสินะยี่
ถ้าฉันแพ้ฉันก็ตายไปแล้วฉันไม่แพ้อย่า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 
แกแพ้ไปตั้งแต่แรกแล้ว ที่มีไอ้หมอนั่นไอ้คนที่ชื่อโอกิตะนะงั้นเรามาปิดจ็อบ ด้วยสิ่งที่แกหวาดกลัวกันดีกว่า
ดาบคู่ กูไม่กลัวทั้งนั้นแหละ
ตายซะ
ดาบคู่ มันจะสู้เฮียนี่ได้ยังไงไอ้เฮียเนี่ย the best เลยเว้ย โอ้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  โอ้โอ้ ฮะ
รู้สึก รู้สึกยังไงบ้างล่ะที่อูฐของแกนะ ต้องบาดเจ็บ กับการต่อสู้ครั้งนั้น
ฉันไม่ตาย
เพราะพวกแกมันชั่วไงล่ะ
กูกูไม่ตาย กูไม่เศร้า อ่ะอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แล้วไหนล่ะอูฐของแกนะถ้าหมอนั่นยังไม่ตาย พิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะงั้นคนที่จะตายต่อไป ก็คือแกเนี่ยแหละ
อ่ะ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  โง่ มึงคือใครวะ
เต็มหัว มวลอสูรโลหิตไฟฟ้ากำลัง
ท่าไม่ท่าไม่อุบาท ท่าไม่อย่างเหี้ยเลย
แกคิดว่าแก จะยืนสู้กับฉันได้นานแค่ไหนฮะ แกมันก็แค่มนุษย์ ธรรมดาทั่วไป อายุก็สั้น
ดันดันเหรอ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 
แกรู้ไหมว่าเราต้องใช้ชีวิต ยังไงพวกเราทรมานเพื่อพวกแกทั้งนั้น
ยังไงวะ
พวกเราต้องทน อยู่กับการกินเนื้ออสูรกันเอง
อะ
แต่สิ่ง สิ่งนี้คือแกตอบแทนพวกเรางั้นเหรอ
แกกินพวกเราไม่ใช่หรือไง
พวกแกนี่มันเหมือนกันทุกคนจริงๆ ตัดสิน ทั้งที่ไม่ได้เห็นกับตา
ก็มึงเล่ามาอย่างนี้กันละ
มนุษย์เนี่ย ก็ไม่ต่างกับอสูรเลย ไฟฟ้ากำลัง
โอ้เย่ทำไมกูไม่ตายเลยวะ ระดับระดับ
มนต์อสูรไฟฟ้ากำลัง
เอาเฮ้ย
เรื่องนี้ข้าไม่จบง่ายๆหรอก
หน้าด้าน หน้าด้าน
หมอนี่แข็งแกร่งขึ้นตามที่มันพูดจริงๆเหรอวะเนี่ย
แน่นอน
ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนงั้นเหรอ
อาจารย์ฝึกฉันมาดีนี่เล่มของแกหรือเปล่า
หมอนี่ นี่แกขโมยอาวุธน้องจากของฉันงั้นเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้ชั่ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมไม่ตายด้วย
ท่านผู้นั้นจะต้องรังเกียจพวกแกอย่างมากแน่นอน ท่านผู้นั้น ดูแลเราอย่างดี เพื่อปกป้องพวกแกเพื่อปกป้องพวกแกจากอสูรเนี่ยนะ เพื่อปกป้องจากคนเลว ท่านทำไปเพื่ออะไรมีแต่พวกเหลวไหลมีแต่พวกชั่วไปหมด
คนเลวคือพวกแกไม่ใช่เหรอวะ
แก ยังไม่รู้อะไรเดียว อะไรชั่วอะไรเลวด้วยซ้ำ
ไม่รู้ แหมพวกอสูรต้องถูกกำจัด
พวกแกตัดสินใจมันตามใจชอบ
พวกอสูรต้องถูกกำจัด
นั่นคือสิ่งที่ข้ารังเกียจ แกทำแบบนี้กับน้องของข้าทำไมแกทำแบบนี้กับน้องของข้าทำไม ไอ้ชั่ว
น้องแกทำอะไรพวกเราน้องแกทำอะไรพวกเรา
เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายแกด้วยซ้ำพวกแก
เอาเถอะเขามาต่อยกันเขามาฟันเพื่อนฉัน
ฆ่าเขา พวกแก ฆ่าเขา
เอ๊ะเอ๊ะ อีอีอี ไอ้อสูรชั่วไอ้ใช้เป็นนกตัดก่อน
เขา ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายพวกแกเลยด้วยซ้ำ
นี่ครับนี่ออฟตัส <laughs> ถ่ายไปเลย
ทำไมพวกแกต้องทำร้ายทำไมพวกแกต้องใจร้ายกับอสูรขนาดนั้น
แต่แกพูดเหมือนอสูรเป็นคนดีขนาดนั้นฉันก็เห็นทำร้ายเอามนุษย์ไปหมดเราเป็นศัตรูกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อสูรทุกตัว มีการบ่งสอนที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แกจะตัดสินทุกอย่างเหมือนกับคนอื่น <laughs> ข้าก็ไม่ได้อยากจะสอนแกหรอกในเมื่อความคิดของแกก็ไม่ต่างกับอสูรถ้าแกจะเหมารวมว่าอสูรทุกตัวจะต้องฆ่ามนุษย์เพื่อความสนุก
อ้อยอ้อยอ้อยยังมีแรงเหรอ
ข้าก็จะทำให้เจ้าตาสว่างว่าอสูรทุกตนไม่ได้มีความคิดชั่วเหมือนที่พวกแกคิด
ตาสว่าง นี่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  นี่ บัดเปล่าบัดเปล่าบัด บัดเปล่าอ่ะนี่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  นี่ บัดเปล่าบัดเปล่าบัดเปล่า
แกคงสนุกกับชัยชนะนั่นมากเลยสินะ ไฟฟ้ากำลัง
โอ้ยจะใส่แว่นออฟตัสอยู่แสงทำไมใช้ไม่ได้หรอก <laughs> งงเฮียอะไรออฟตัสอะปานใหม่ของฉันอะปานออฟตัสแกไม่รู้จักสินะ
ข้าไม่อยากจะเชื่อหรอกทำไมท่านกาวิออนถึงให้พยายามให้พยายามดูแลพวกแกทำไมเขาถึงต้องปกป้องพวกแกขนาดนี้ความคิดของพวกแกไม่ได้ล้ำเลิศ ไม่ได้มีดีเหมือนกับเขาผู้นั้นเลยพวกแกมันก็แค่คนชั่วที่เป็นมนุษย์
เราเป็นศัตรูกัน
แกตัดสินฉันโดยการที่ฉันเป็นอสูร
ตั้งไฟ
แกตัดสินน้องฉันว่าฉันเป็นว่าน้องฉันเป็นอสูร
อืม <laughs> เราคือศัตรูนะเราเผชิญ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นอสูรพวกแกจะทำยังไงตอบข้ามาสิโอเว่นถ้าหากว่าคนที่แกฆ่าไปไม่ใช่อสูรแกจะมองว่าคนนั้นเป็นคนเลวอยู่หรือไม่
ฉันฆ่ามาเยอะแล้วฉันรู้ว่าไหนคือคนไหนคืออสูรฉันฆ่าแต่อสูรฉันไม่ฆ่าคน
งั้นความคิดของแกคงไม่มีมากกว่านั้นแล้วสินะ
<laughs> อะไรอะ
อย่างแกต้องให้ท่านกาวิออน สอนในยามที่แกใกล้ตายเขาไม่มีวันยกโทษแกแน่
แกพร่ำเสร็จยังฉันจะตัดคอแกละ
ฉันจะกลับมาฆ่าแกในชาติหน้า
<laughs> ชาติหน้า
คนชั่วแบบแกฉันจะจับลงนรกไปด้วยในชาติหน้าในชาตินี้
แกชั่วกูคนดีมึงก็
โอเว่น
มึงก็ชั่ว อืม อืมอืมคอแข็งจังวะ มาโซโล่อสูรตัวแรกตายอสูรอสูรลำดับลำดับ top five ด้วยอาจารย์โอกิตะต้องภูมิใจ โอ้สว่างแล้วโอ้ นี่คือรางวัลของกู หัวอสูรไม่รู้ลำดับเท่าไหร่แต่ top five แน่นอนลำดับที่สามหรือลำดับที่สองไม่รู้รู้สึกว่าจะลำดับที่สองใช่ไหมทุกอย่างกลับเป็นปกติแล้วไม่ฟังอะไรอย่างนั้นอสูรคนไม่ดีอสูรเป็นตัวไม่ดีถูกปลูกฝังมาอย่างนี้อาจารย์เลี้ยงมาอย่างนี้ครับให้ตัดคออสูรอ้าวดิโอ๊ตเพื่อนเพื่อนหายไปหมดแล้วอ่ะ
จบแล้วอ่ะ ข้าจะไปสำรวจที่อื่นกันหมดแล้วอ่ะ
อ๋ออ่ะเนี่ยฉันตัดคอมาได้ละ
โอ้โอ้
ฉันไม่อยากเชื่อว่าฉันทำได้ฉันสามารถโซโล่เดียวใส่เดียวกับอสูร เออลำดับ top five ได้น่าจะเป็นเออลำดับที่สองอะอสูรตัวเนี้ย
อ๋อแต่พวกมันเล่นงานกับพวกเราก่อนนะ
ก็ใช่ไงฉันสงสัยมันบอกว่ามันมันไม่ได้ทำร้ายเรามันพยายามปกป้องเราเว้ยฉันเลยไม่ได้สนนะเพราะว่าอาจารย์สั่งสอนฉันมาอย่างเงี้ยแล้วตัดคอไปแล้วจนฉันตัดตัดไปแล้วมันก็ยังพูดไม่หยุดเลยมันหยุดพูดไปแล้วเพราะมันตายแล้วอ่ะคนดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้มันคือคลิปสุดท้ายแล้วจริงแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีแถมให้หรือเปล่าในกรณีพิเศษนะแต่มันก็คือ อี พี จบแล้วแต่ถ้ามีแถมก็อาจจะมาอีกสักหนึ่งคลิปนะก็เป็นการจบไปอ่ย่างนี้เลยสำหรับดาบพิฆาตอสูรเสียดายอย่างหนึ่งนะ
ใช จบเพียงเท่านี้ หึอะไรล่ะ
ซื้อไอ ไอตัวไอตัว Effect Origin มาเก้าร้อยอ่ะแม่งมันมีประมาณห้าสิบท่าเอฟเฟกต์ไปกูใช้ไปแค่สาม
เอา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 ไปใช้ซีรีส์อื่นนะ <laughs> อย่างไม่ไปใช้ซีรีส์อื่นได้
แบบแบบไม่คุ้มเลยแบบมันเหลืออีกตั้งเยอะไม่มันมันมันทำไม่ทันแล้วเว้ยเพราะมันมีคิวเยอะเว้ยร้านเขาทำดีคิวมันเยอะเว้ย
อ่าฮะใช่ แต่อย่างน้อยเอาไปใช้กับซีรีส์อื่นได้นี่แบบเราเป็นสายแบบทัดพืชอะไรวะนะเออเผื่อเผื่อมีเผื่อมีในอนาคต
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมอื่นๆหรือซีรีส์นี้หรือจะเป็นซีรีส์อื่นอีกต่อไปติดตามด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเรื่องเงียว
ไม่มา